สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาเที่ยวงานฉื่อฉางกลางเมืองปี 2567 กับลุงหรอยกันครับ วัดฉื่อฉางครับ อันนี้ก็มีตั้งแต่ 24 ถึง 26 นะครับ ก็เป็นงานที่สุดยอดอีกหนึ่งงานของหาดใหญ่ พื้นที่จัดงานนะครับ เริ่มจากสี่แยกวัดฉื่อฉางนะครับ มีเวทีหลักแล้วก็ยาวไปถึงมูลนิธิเสกตึงโรงพยาบาลเสกตึงเลยครับ สุดยอดมาก ดูบรรยากาศทั่วไปครับพ่อค้าแม่ขายในชื่นเบิ้นกันทุกคน ขายของดีกันมากทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็งานนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ต้องติดตามทุกๆปีครับ